เรียกไปคะ
อย่านะอย่ากินไข่ดาวกับยิ้มแย้ม
ใครโทรมาทำไมไม่รับสายให้ย่าอชิเนอะ เบิ่งดูเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน8:48แน่มันตัดสายทิ่มแล้ว
สงสัยจะดูยิ้มแย้มแล้วตัดสายเดี๋ยวรับก่อนรับก่อน
ไหนไหน ปิดเสียงที่ตั้งหาก
โอ้ย ป้าในบ้านก็มา
น้ำมันด้วยเหรอ
น้ำมันห้องหมด
น้ำมันเก่านี่เหรอ น้ำมันเก่านี่ทอดยัง
เออไม่ได้
น้ำมันเก่านี่บ่
เอาพี่
อันนี้น้ำมันทอดเลยหมดเลย
เจ๊
มีคนทอดไข่ดาว ใช่ไหม
บ้านมันต่ำนะมันไม่มีที่เอาไว้ คือร้านกาแฟมันได้อันนั้นอยู่แล้วนะปีแล้วเนาะ
ได้ยัง
ซอฟอันนั้นคือ
ได้
เอามาที่
เมื่อคืนนี้กินไปเลยจ้ะ
โอ้ย ป่นปลาทูลวกตับเมื่อคืน
น้ำมันไม่ร้อน
มันยังไม่ร้อน ฝากไฟลุกมาแบ่งไฟเข้าบ้านเรา
ไม่แล้วไม่เป็น
ฮะ
ไม่แล้วมันติดกระทะอยู่
ไม่แล้วมาติดกระทะ อ่ะจาน
ได้แล้ว
ได้แล้วปะ
เอามากินกัน มิน รู้จะเอากี่ฟองลูก
เอาหนูจะเอากี่ฟอง
สีฟอง
เอาสี่ฟอง
นะ
ป้าเยอะเอาเผื่อใครสี่ฟองลูก ให้ใครกินด้วย ให้ใครกินด้วยคะ
กินด้วย
อ๋อให้ยาชีกินด้วยโอ้ทำไมน่ารักขนาดนี้ลูก แล้ว
สีฟอง
อ๋อให้ยาชีป้อน โอ้ยทำไมน่ารักขนาดนี้ลูก
ไม่ สีฟองหน่อย
ให้ยาชีป้อน ไฟแรงโพดเอาลง มาอันนี้ให้ยาชีป้อน
พอดีแล้ว
ใส่ซอสฝาเขียว
ของแม่มาด้วย แม่มันจะไม่ได้กินยาเลยนะ
ของแม่จะไม่ได้กินแล้ว มาลูกมา
แตกจ้า
แตกปะ อ่ะ
ไม่เอาก้อนใหญ่นะ
อะไร
ไม่เอา
ของแม่แม่ด้วยชี่ด้วย
โอเคไม่
ก็แบ่งกัน
โอเคไม่เอาก้อนใหญ่นะ
เอาก้อนเล็กเหรอ
เอาก้อนเล็ก
คนพักอันนี้เป็นแล้วบ่
เป่านะคะ FC เป็นแล้ว อ่ะ
ใช่ทอดยัง
อ่ะปลาทู
ทอดสองตัวหรือเปล่า
ทอดตัวขับไปที่บ้านกันแล้วมากิน ไปที่บ้าน ความเด้ บักมืดเด้บักนุเด้ บักอันนั้นเด้ขับประดาเด้ประดาไม่นึ่งข้าว ประดาก็มากินนี่
เอาลงเทียโตบอกกระทูน
เอาลงสองตัวเลย เอาลงพร้อมเดียวเลย
ยานอยู่เลย ไปแห้งโพดบอก
ไฟแห้งแล้วไฟแห้งมันแซ่บ ไฟแห้งมันแซ่บปะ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 นะคะเลยตกตัว อ้ำอ้ำโอ้เก่ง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  อย่าอาชีพบอล จบแค่หลัง กินแล้วก็โตไวๆก็ไปโรงเรียนบ้านจำปา อยากให้อาชีพมาอยู่มาเรียนกับน้องเอ็ดมินเนี่ยไปโรงเรียนพร้อมกันมาพร้อมกันเนาะ ไปพร้อมกันมาพร้อมกัน ถ้ามันมาอยู่มันเล่นกับอันเอมมี่มันละติดแล้วค่ะมันเป็นคนมักเด็กน้อยมันยิ่งมันมีมักแบบ
อืม
มันมีมักรุนแรงมักดินแบบเอเธอน้อยอาเจ้าอาเจ๊นำเดียว
เออ
อาชีพมันมักดินนำไม่ยิ่งมันแบบ ยิ่งเอเธอน้อยนำเดียวนั้นน่ะเมินเขาเอเธอน้อยตำเตี้ยป๊อกป๊อกแป๊กแป๊ก แต่เล่นกับบีเอ็มนะมันไม่เล่นนำนะ เป็นบีเอ็มมามันแล่นหนี
ยานนะ
เออบีเอ็มมันดุกดุยดุกดุยดุกดุยมาแล้วไปตะโหได้บีเอ็มดูดูดูมาก็กระตุกกระตุ่มอาชีพแล่นหนีแล้วไปลักลี มันว่าไม่เอาน้องดื้อมันว่า ทำไมไม่เล่นกับน้องไม่เอาน้องดื้อมันตีเดี๋ยวแต่มาแล้วมันตีอาชีมันแล้วไม่ลิ้นน้ำ
พอบอก
เออ ก็ แล้วก็มีเนื้ออยู่ด้วยนะนะเนื้อแพ็คนั่นนะ เมื่อนั้นป้าแตนมาหามึงดูเนื้อนะไปเองหาไปไม่เห็นนะเมื่อแล้วเหรอ
อัตโนมืออัตโนมัติแล้ว โอ้ยมะขาม
เนื้อนี่ก็เอาลงกินปลาทูเลยบอก
มะขามเปรี้ยวบ่นี่
เอาเลย
ขามหวาน
ฮะ
โอ้ยขามฝักใหญ่ไม่รู้
เปรี้ยวหรือยังไงเนี่ย
ไม่รู้เขาทำ
ไหนหวาน
อ้ำอ้ำอ้ำมานี่อ้ำอ้ำอ้ำ
ไม่มีเด็ก
อ่ะมันไม่มีเด็ก โอ้เดี๋ยวให้เติมให้เดี๋ยวให้แม่บอกเขาเติมให้
ไม่อยากจะเดินเข้าไป
ทำไม
เฉีย
อันนี้มะขามหวานบ่
อืม
อ้ำอ้ำอ้ำลูกอ้ำ
ย่ามะขามมะขามได้มะขามอะไรเดี๋ยวนี่เขา
ใหญ่ๆนะเหรอฝักใหญ่นะมะขามเปรี้ยวฝักเล็กนะมะขามหวานเอาไปกินเลยแบ่งเอาไปกินเลย ป้าฮันนี่แบ่งเอาไปกินหม้อข้าวเลยนะ
มองข้าว
มะขามหวานน่ะ วันนี้ว่าจะให้บ่าวมืดพาบ้านไปบ้านปู่พองอยู่เอาไปให้ปู่พอง
น้อยว่า
ไป
วันนี้แต่ไม่รู้ว่าลูกชายเขา
ตัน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 
เมื่อ
จะตื่นไหม
หนูคิดว่ามันยังไม่ถึงหนูก็เลยไม่ได้บอกอะไรไว้เลย
เท่าไหร่ก็เท่านี้เนี่ย
279 บาท หนูว่าอยู่
แบ่งเอา
ไปดูในระบบมันบอกว่าเอ้าขอโทษ
หืม
ในระบบมันบอกว่ายังไม่ถึงหนูก็เลยไม่ได้โทรมาบอก แต่มันมาถึง
ลูกละ50 บาทก็ไม่แพงไม่ยากลูกใหญ่
เอ๊ะ ทำได้เนื้อเนาะ
เขาคนสวยทำกับข้าว
ทอดปลาทูแล้วนะไข่ดาว
เข้าประตูแล้วเหรอ
ไม่ตกไม่ตกก็แดดนะทั้งไข่ดาวทอดปลาทูแล้วก็ตามด้วยทอดเนื้อนะคะวันนี้
เออ
แดดน่าจะร้อน
แม่แอดมินน้อยทำกับข้าวให้เรากินนะวันนี้
ก็สุกมันพร้อมเดี๋ยวเนาะ
ไม่พร้อมเดี๋ยวมันน้ำมันมันน้อยอันสุกอันก็เอาออกไปก่อน สำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะฝากท้องไว้กับแอดเปรี้ยวนะคะวันนี้
วันนี้เอฟเปียทำกับข้าว
สวัสดี